1โรงเรียน 1 นวัตกรรม สร้างสรรค์คนดี คุรุชน คนคุณธรรม คุณธรรมคนดี สีมอ โดยระบบ 3 6 3 โมเดล ความเป็นมาและความสำคัญ พระกระแสของพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช รัชกาลที่ 9 รับสั่งว่า ทำอย่างไรจะให้ครูรักเด็กนักเรียน และให้เด็กนักเรียนรักครู ซึ่งตรงนี้เป็นหัวใจของการศึกษา สมมุติว่าเรามีครูเก่ง แต่ไม่ค่อยจะห่วงใยเด็ก ไม่ค่อยจะรักเด็กเท่าไหร่ เราก็จะได้ครูที่ทำตามตารางสอน แต่ถ้าครูเก่งด้วย และรักเด็กด้วย เราจะได้ครูที่มีจิตวิญญาณของความเป็นครู ที่อยากเห็นลูกศิษย์ของเขาเจริญเติบโต เพราะฉะนั้น แทนที่เราจะได้ครูตามตารางสอน และคนสอนด้วย สอนคนให้เติบโต ให้เป็นคนดีด้วย เพราะฉะนั้น ตรงนี้คือสิ่งที่เราอยากเห็น ตรงนี้จะช่วยกันระหว่างโรงเรียนคุณภาพ และโรงเรียนคุณธรรม เรามองกันว่า ถ้าเด็กไม่เคารพครู เรียนไม่ได้เต็มที่แล้ว เด็กก็จะดื้อต่อครู เด็กก็จะเป็นเด็กที่ดีได้ยากเหลือเกิน เพราะฉะนั้น พระราชกระแสรับสั่งสำคัญ เป็นหัวใจของการศึกษา นั่นคือ การสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน และปณิธานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 เรื่อง การสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง และพัฒนาให้เป็นคนเก่ง ดังนั้น นักเรียนทุกคน ต้องได้รับการปลูกฝังในด้านคุณธรรม จริยธรรมอย่างยั่งยืน โรงเรียนชุมชนมาบอำมฤต เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 1,205 คน คณะครูและบุคลากร 60 คน ที่ได้กำหนดเป้าหมายร่วมกัน ให้สถานศึกษาแห่งนี้ เป็นต้นแบบในเรื่องของคุณธรรม และได้เกิดกระบวนการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม คือ นวัตกรรม คุณธรรมคนดี สีมอ โดยระบบ 3 6 3 วัตถุประสงค์และเป้าหมาย วัตถุประสงค์ 1 เพื่อให้ผู้บริหาร ครู นักเรียน มีคุณลักษณะตามอัตลักษณ์ของสถานศึกษา คือ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ พอเพียง 2. เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านคุณธรรม คือ บ้าน วัด โรงเรียน เป้าหมายเชิงปริมาณ ผู้บริหาร ครู นักเรียน 100%มีคุณลักษณะตามอัตลักษณ์ของสถานศึกษา เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียน ครู ผู้บริหาร ตระหนักรู้ เข้าใจ ซึมซับคุณค่า แห่งความดี อย่างเป็นธรรมชาติ และเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับคณะครู นักเรียน สังคม และชุมชนได้เป็นอย่างดี กระบวนการและขั้นตอนการดำเนินงาน กระบวนการและขั้นตอนการดำเนินงาน คุณธรรมคนดี สีมอ โดยระบบ 3 6 3 มีการดำเนินการดังต่อไปนี้ เริ่มจากมีการประชุม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากทุกฝ่าย เห็นปัญหาอะไรในโรงเรียนบ้าง เราจะช่วยกันแก้ปัญหา ทำอะไร ทำอย่างไร โดยมีการตั้งเป้าหมาย ปัญหาที่ต้องแก้ ความดีที่อยากทำ เพื่อนำไปสู่การเป็นคนดี โดยใช้ระบบ 3 6 3 จึงขอขยายความดังนี้ 3 แรก คือ การพัฒนาครู ผู้บริหาร พัฒนานักเรียน และพัฒนาสภาพแวดล้อม โดยใช้กิจกรรม 6 หลัก คือ สร้างเสริมระเบียบวินัย สร้างเสริมความดี ส่งเสริมความกตัญญู พัฒนาจริยธรรม ส่งเสริมจิตอาสา พัฒนาโรงเรียนวิถีพุทธ โดยมีเป้าหมายในเรื่องของความเป็นอัตลักษณ์ เป็นแบบอย่าง และมีพฤติกรรมที่ดี โดยได้กำหนดความดี 3 ประการคือ ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ และความพอเพียง สำหรับกิจกรรมในด้านพัฒนาครู ผู้บริหาร มีกิจกรรมดังนี้ ความซื่อสัตย์ 1. ไม่เบียดเบียนเวลาราชการ 2. ไม่แสวงหาผลประโยชน์ 3. ไม่พูดโกหก และมีสัจจะ 4. ไม่สร้างความแตกแยกในหมู่คณะ ความพอเพียง มีกิจกรรมดังนี้ 1. ประหยัดทรัพยากรของสถานศึกษา 2. เสียสละ แบ่งปันต่อนักเรียน และเพื่อนร่วมงาน ความรับผิดชอบ 1. ตรงต่อเวลา 2. แต่งกายถูกต้องตามข้อตกลงของโรงเรียน 3. มีจิตอาสา 4. รับผิดชอบต่อหน้าที่ และ 5. ยิ้ม ไหว้ ทักทาย ด้านการพัฒนาผู้เรียน ด้านความซื่อสัตย์ 1. ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเท็จ 2. ห่างไกลจากยาเสพติด 3. ไม่ทะเลาะวิวาท 4. ไม่ลักขโมย ด้านความพอเพียง 1. มีน้ำใจ เสียสละ ไม่หวังผลตอบแทน 2. รู้จักการประหยัดอดออม มีเงินฝาก 3. มีความพอเพียงในการใช้สิ่งของ อาหารการกิน 4. รู้จักการประหยัดทรัพยากรในสถานศึกษา 5. รับประทานอาหารไม่หก ไม่เหลือ ไม่ดัง ด้านความรับผิดชอบ 1. แต่งกายถูกระเบียบ 2. การเดินแถว เข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ 3. ร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง ด้วยความมุ่งมั่นในการเทิดทูนสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 4. ยิ้ม ไหว้ ทักทาย มีสัมมาคารวะ 5. ช่วยเหลือผู้ปกครอง ตอบแทนบุญคุณ 6. ขยัน อดทน เอาใจใส่การเรียน ด้านการพัฒนาสิ่งแวดล้อม 1. ขับเคลื่อนทางกายภาพ ตามแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธ 2. รู้จักซ่อมแซมสิ่งที่ชำรุด 3. จัดบรรยากาศที่สดใส น่าอยู่ น่าเรียน และ 4. ร่วมมือกับชุมชนในการพัฒนาผลที่เกิดขึ้น นักเรียน ครู ผู้บริหาร มีคุณธรรมจริยธรรม มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ เป็นองค์กรแห่งความสุข สามารถอยู่ร่วมกันได้ และขยายสร้างเครือข่าย ความดีออกสู่ชุมชน การเผยแพร่ผลงาน เป็นแหล่งเรียนรู้ ที่เป็นสถานที่ศึกษาดูงานของโรงเรียนต่างๆ และเป็นวิทยากร เผยแพร่ความรู้ให้กับหน่วยงานอื่นๆ และมีการเผยแพร่ผลงาน ผ่านเว็บไซต์โรงเรียนชุมชนมาบอำมฤต และเว็บเพจโรงเรียนชุมชนมาบอำมฤตอีกด้วย